สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะฮะก็เข้าดำเนินงานนะรื้อถอนตรวจเช็คนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเดิมอีกแล้วนะฮะ ปัญหาเดิมคือห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะที่เกิดจากชักโครกนะฮะหน้างานก่อนหน้างานอยู่แถวลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะทั้งหมด5ห้องน้ำแต่ลูกค้าเจอปัญหาแค่3ห้องน้ำนะเดี๋ยวชักโครกของวิกเตอร์ยี่ห้อวิกเตอร์เนี่ยมีขายที่แกรนด์โฮมนะเป็นแบรนด์ luxury แบรนด์หนึ่งของตัวแกรนด์โฮมนะแล้วก็ระบบ flush เป็น siphon jet นะฮะกดแล้ววนใช้น้ำ2ระบบ เป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวนะเดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะทำการรื้อถอนชักโครกมาเพื่อที่จะตรวจเช็คหน้างานตรวจเช็คการติดตั้งว่า ติดตั้งถูกต้องตามหลักวิธีการไหมใส่ตัวอุปกรณ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นครบหรือเปล่าและ ระยะท่อชักโครกได้มาตรฐานงานติดตั้งหรือไม่นะเดี๋ยวมาดูกันว่ารื้อออกมาจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อโถชักโครกออกมาแล้วนะฮะอันนี้ตัวที่1ชักโครกนะฮะระยะติดตั้งอยู่ที่ 30.5 เซนนะแล้วก็เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะฮะคราวนี้หน้างานที่เขาติดตั้งเป็นลักษณะแบบนี้นะ ชั้นความหนาท่อ 8.5 ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะฮะแล้วก็เตรียมหน้างานไว้ดีมากนะฮะ ระยะห่างจากผนังนี่29 เซนครึ่งถึง 30 เซนก็ 29 เซนซึ่ง 30 เซนเนี่ย มันสามารถที่จะติดตั้งได้นะฮะก็คือมันจะบวกลบอยู่ประมาณ1-2 เซนส่วนสาเหตุนะครับที่ทำให้ มันมีกลิ่นคืออะไรคือการติดตั้ง ใช้วิธีโบกปูนลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนี้มันช่วยไม่ได้นะฮะแล้วก็อาจจะวางไม่ตรง center เห็นไหมนี่รูเซรามิกอยู่นี่ มันไม่ตรง center แล้วก็มีน้ำรั่วขอบโถมาเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ตรง center ท่อนะครับแล้วก็ สาเหตุหลักก็ ติดตั้งนะฮะไม่มีการใส่ตัวปะเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่น ปะเกณฑ์ที่มันจะเป็นเบ้าถ้วยตรงนี้มันจะครอบกันกลิ่นกันรั่วซึมไม่มีการใส่ไว้นะจึงทำให้ กลิ่นเนี่ยเล็ดลอดออกมาตามช่องว่างต่างๆของตัวโถนะ เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ความสะอาดหน้างานออกทั้งหมดนะแล้วก็จะทำการ ประกอบติดตั้งนะแล้วก็ใส่ตัว อุปกรณ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นชุดใหม่ให้ลูกค้านะเดี๋ยวหลังจากที่เราเคลียร์หน้างานแล้วนะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า ปะเกณฑ์กันกลิ่นเนี่ยมันใส่แบบไหนและเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารื้อออกมาแล้วเราเคลียร์หน้างานเคลียร์ความสะอาดเศษปูนขี้ปูนเก่าออกเรียบร้อยนะสิ่งสำคัญที่เราจะทำต่อในการแก้ไขปัญหาคืออะไรคือ ปัญหาที่มันมีกลิ่นเนี่ยเพราะว่าช่างติดตั้งชุดเดิมเนี่ยเขาไม่ได้มีการใส่ตัวปะเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นตัวนี้นะฮะ ไม่มีการใส่ปลักเกณฑ์กันรั่วกันซึมกันกลิ่นแล้วปั้นปูนไว้ปูนมันก็ปิดช่องไม่มิดมันจึงทำให้มีกลิ่นแล้วก็วางไม่ตรง center น้ำมันจึงรั่วขอบโถเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าชักโครกเนี่ยมันเหลื่อมมาฝั่งนี้นะฮะก็สอดคล้องกับที่เราให้ดูตอนแรกว่าเดือยเซรามิกมันเสียบอยู่ตรงนี้นะคราวนี้นะฮะเราทำการแก้ไขหน้างานนะครับด้วยการนี่เห็นไหมฮะใส่ตัวปลักเกณฑ์ gasket กันรั่วกันซึมกันกลิ่นตัวนี้แล้วก็ยกชักโครกมาวางให้เดือยเซรามิกตรงท่อลักษณะแบบนี้นะแล้วก็ไอตัวหน้ายางมะตอยตัวเนี้ยมันจะมีความนุ่มเหนียวในตัวเวลาเราวางตรงเดือยเซรามิกตรง center ตัวนี้เนี่ยไอความเหนียวกับความสูงของไอตัวเนี้ยมันก็จะไปแนบกับตัวแป้นหรือว่าตัวเบ้าของ เดือยเซรามิกนะพอมันแนบเสร็จเนี่ยมันก็จะปิดช่องว่างนะพอปิดช่องว่างครบเนี่ยกลิ่นแก๊สหรือว่าแมลงหรือว่าน้ำนะมันก็จะไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาส ในการที่จะเล็ดลอดออกมาข้างนอกได้นะฮะก็อย่างที่บอกก็คือปัญหากลิ่นเกิดจากชักโครกหลักๆแล้วนะปัญหานะครับอยู่ที่ความเข้าใจในหลักวิธีการติดตั้งของช่างติดตั้งนะฮะถ้าไม่มีหลักไม่มีความเข้าใจในหลักและวิธีการที่ถูกต้องหรือว่าไม่มี เขาเรียกว่า เทคนิคไม่มีประสบการณ์ในการที่จะแก้ไขปัญหาหน้างานนะฮะติดโอเคติดกดฝัดลงไม่รั่วไม่ซึมโอเคปกติได้แต่ ใช้ไปนานๆพอเกิดการหมักหมมของกลิ่นแก๊สนะฮะมันก็จะสามารถที่จะเล็ดลอดออกมาตามช่องท่อพวกนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะติดตั้งชักโครกเราจะต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจใน ชักโครกรุ่นนั้นๆว่า อุปกรณ์ connector เป็นแบบไหนระบบ flush อะไรและจะต้องติดตั้งแบบไหนติดตั้งยังไงใช้เทคนิควิธีการอะไรที่จะติดตั้งไปแล้วนะฮะไม่มีปัญหาตามภายหลังนะไม่ว่าจะเป็นกด flush ไม่ลง มีกลิ่นย้อนกลับน้ำรั่วขอบโถนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็ตัวแรก ทั้งหมด3ห้องน้ำนะเป็นบ้าน ไม่ใช่บ้านเขาเรียกคฤหาสน์แห่งหนึ่งแถวแถวลาดหลุมแก้วนะครับก็เป็นลูกค้าที่ติดต่องานเราผ่าน Facebook นะพี่เขาเป็นคนใจดีคุยดี จิตใจดีคนหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับจบแน่นอนเคสนี้ทั้งหมด3ห้องนะครับ สวยงาม ลืมบอกนะฮะหน้างานเนี้ยพื้นกระเบื้องเป็นแกรนิโต้นะหน้ามันเงานะฮะ เราจะไม่ใช้ปูน ยาแนวในการเก็บขอบหรือติดตั้งนะเคสนี้กระเบื้องมันเงานะเราจะใช้เป็นซิลิโคนแบบนี้ เราใช้ของ 3M แบบกันเชื้อราอย่างดีนะเราจะใช้ตัวซิลิโคนกันเชื้อราเป็นการเก็บขอบนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ให้ซิลิโคนเนี่ยเป็นตัวยึดนะให้ขอบโถชักโครกนะฮะยึดแนบกับพื้นที่เป็นกระเบื้องมันเงาได้นะเคสนี้เราก็จะใช้เป็นซิลิโคนนะครับ สวยงามครับจบแน่นอนครับขอบคุณครับ